ซุปตาร์คิวทองจนต้องจองกันข้ามปีจะมีใครกันบ้าง เปิด 7 ซุปตาร์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดแห่งปี ซึ่งเล่นละครเรื่องไหนก็เรียกว่าเรียกเรตติ้งได้อย่างดี ราคาก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะครับผม ว่าแต่ค่าตัวแต่ละตอนของพวกเขามีเท่าไหร่กันบ้างไปชมกันเลยนะครับผม คนที่ 7 เบลล่า ราณี นางเอกขวัญใจประชาชน นับวันเธอยิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาการฝีมืออย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าเธอจะได้รับบทไหนก็ตาม เบลล่าก็สร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมได้เสมอ ซึ่งค่าตัวละครของเบลล่าต่อหนึ่งตอนอยู่ที่ 80,000 บาท ออกงานอีเวนต์จะอยู่ที่ราวๆ 200,000 บาทต่อครั้ง และเล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น คนที่ 6 ญาญ่า อุรัสยา นางเอกสาวที่มีฐานแฟนคลับอย่างแน่นปึก ให้การสนับสนุนเธอมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นงานละครเรื่องไหนก็ตาม กระแสเรตติ้งก็ปัง และขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่โฆษณา มีงานพรีเซนเตอร์อีกหลายตัว รวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งงานถ่ายละครของญาญ่าจะคิดเป็นตอนละ 85,000 บาทต่อครั้ง ออกงานอีเวนต์ 300,000 บาทต่อครั้ง และส่วนค่าตัวโฆษณาก็จะอยู่ที่ 9 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น อันดับ 5 ใบเฟิร์น พิมชนก นางเอกสาวสุดฮอต พกความสามารถมาเกินตัวเล่นได้ทุกบทบาท
เรื่องของฉัน
ฉีกคาแรคเตอร์จนคนดูตะลึงมาแล้ว
แทนที่จะมาถามซ้ำซากอยู่ทุกวันแบบนี้ มึงเอาเวลาไปหางานทำไม่ดีกว่าเหรอ
จึงไม่แปลกใจที่เธอจะมีผลงานอย่างล้นมือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด
จะได้ไม่ต้องมาผู้หญิงมันแม่งได้แบบเนี้ย
โดยค่าตัวการถ่ายละครของสาวใบเฟิร์นอยู่ที่ 150,000 บาทต่อครั้ง ออกงานอีเวนต์เริ่มต้นที่ 180,000 บาทต่อครั้ง และถ่ายงานโฆษณาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น อันดับ 4 นุ่นวรนุช นางเอกสาวที่ครองใจแฟนคลับมานานถึง 20 กว่าปี เธอเล่นละครกับพระเอกคนไหน เธอก็ดันอีกฝ่ายหนึ่งจนมีชื่อเสียงแทบทุกราย โดยค่าตัวละครแต่ละตอนของนุ่นวรนุชอยู่ที่ 150,000 บาทต่อตอน ออกงานอีเวนต์อยู่ที่ 120,000 บาทต่อครั้ง และออกงานค่าโฆษณา 8 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น อันดับ 3 ใหม่ดาวิกา นางเอกพันล้านขวัญใจวัยรุ่นหุ่นเป๊ะเอวบาง โดยละครที่เธอถ่ายก็จะมีเรทอยู่ที่ตอนละ 180,000 บาท และออกงานอีเวนต์ต่อครั้งละ 200,000 บาท และถ่ายงานโฆษณาครั้งละ 8 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น อันดับที่ 2 ชมพู่อารยา นางเอกเจ้าแม่แฟชั่น จึงมีงานเข้ามามากมายแต่เธอปฏิเสธ เพราะเธอเลือกรับงานที่มี passion หรืองานที่สนุกสนาน ส่วนงานทางด้านรีวิวของเธอ เธอก็ต้องพิสูจน์ขอลองใช้ก่อนเสียอีกเองด้วย เรตติ้งในการถ่ายละครของสาวชมพู่อยู่ที่ 150,000 บาทต่อตอน ออกงานอีเวนต์ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง และโฆษณา ครั้งละ 10 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น อันดับที่ 1 อั้มพัชราภา ไชยเชื้อ นางเอกยอดนิยมหมายเลขหนึ่งของวงการ ซึ่งอยู่ยงคงกระพันไม่เคยตกยุค ทำให้เธอเลือกที่จะรับละครกี่เรื่องก็ได้ แต่เธอเลือกปีละหนึ่งครั้ง หรือไม่เลือกเลยเพราะบทไม่ถูกใจนั่นเอง โดยค่าตัวการถ่ายละครของอั้มพัชราภาต่อตอนอยู่ที่ 200,000 บาท ออกงานอีเวนต์อยู่ที่ 300,000 บาทต่อหนึ่งครั้ง และถ่ายงานโฆษณาอยู่ที่ราคา เริ่มต้น 15 ล้านบาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชม